รายชื่อสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงกันครับ
ซ้ายทางซ้ายมีสุรเชษฐ์ขยับเล่นไม่ได้ครับโดนนฤบดินทร์ดักไว้ได้ย้อนทางฝั่งของสุรเชษฐ์นั่นแหละครับเปิดพุ่งเสาแรกได้สะบัดโอ้โหบางไปหน่อยครับมาเวสลีย์
โอ้โห ไม่รู้ใจนี่จะสะบัดให้เพื่อน tap in หรือว่าจะเล่นจาก ท่าทางภาษาร่างกายน่าจะตั้งใจโหม่งทำประตูแล้วครับ โอ้โหใส่
ทางซ้ายของสุรเชษฐ์ดวลกับนฤบดินทร์นะครับสุรเชษฐ์ม้วนหนีมาได้บอลของสุรเชษฐ์ได้ลากสุรเชษฐ์ดึงเข้าขวาเป็นเหลี่ยมเท้าขวาครับโอ้โหชนเสาครับว้าหนึ่งเสาครับชัยนาท
โอ้โห โค้งกว่านี้อีกสักหน่อยได้เรื่องเลยไม่เชื่อเลยครับ
ดูเตะมุมเสาแรก ว่าผู้สินมองว่าบอลโดนจูเนสออกหลังไปเองนะครับ สุรเชษฐ์ได้วางวางคนเดียวแล้วครับโอ้โห
โอ้
โดนเคลียร์บนเส้นครับว่าจังหวะขึ้นของโจแจเคือน
โอ้โหตัวที่ยืนปากอยู่ที่เสาไกลนั่นแหละครับโอ้ยต้องดูว่าใครครับ น่าจะเป็นอนาวินครับ นั่นแหละครับเสยทิ้งออกไปครับ รุ่งแล้วขึ้นมาแตะทีมชุดใหญ่ได้แต่ก็ยังยึดตำแหน่งได้ไม่สักทีเดียวแหละครับ
บอลของคิมซุงยองหนึ่งต่อหนึ่งลากเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหหลุดกรอบครับ ว่า มีโอกาสได้ใส่แต่ว่าไม่ตรงกรอบครับคิม
หลุดเองครับไม่ฉลับแล้วครับ
ธีรทรอีกรอบ ธีรทรเปิดมา แล้วซับไก่ยิงไม่ตรงกรอบครับมาขวาของโกซุกิ ของชัยนาทยังเจาะไม่ได้ครับบุรีรัมย์จูเนสผายมือหาเพื่อน สุเชาโยกเข้าขวาขวาแล้วส่งแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
หลุดกรอบว่าหาช่องจนเจอ
แม่หลุดมุมนี้
เมื่อเหนียวแล้วได้ตอบโต้คืนจะทำได้อย่างไรครับสุรเชษฐ์เปิดโด่งมาได้โมงบอลอยู่ตรงไหนครับ ออกหลังไปเองครับโอ้โหโจเทคืนอีกแล้ว
บอลโยนโด่งโค้งเข้า
ดูการบอมลูกโด่งใส่ตรงนี้ได้ขึ้นอ่าตูเนสกดไม่ลงครับบอลข้ามคาน
หุย
โอ้โห ตูเนสเสร็จดิ้นไปแล้วครับข้อเท้าขยับนารุชัยเบิ้ลออกขวาวิ่งขึ้นมาแล้วครับตัวเล่นเป็นแถวหลังนะครับโชตินันมองแล้วเปิดหักนัดใจยิงขวาโอ้โห จิตปัญญาที่สุดครับจังหวะมันสุดไปหน่อยครับโอ้โหไม่ได้ครับ สุเชาเลือกเสาไกลครับวางมาตูเนสใส่มงโอ้โหตัวพิสารเสียหลักไปแล้วนะครับโอ้เทคไม่ขึ้นแต่ว่ามงข้ามคานไปเองครับตูเนส
โอ้โหเนี่ยโอกาสมาแล้วนะครับ หลังกับประตูเริ่ม
ลื่นนะครับพิสารดูครับ
แต่ประเด็นคือหลุดมาได้ยังไงครับ
เลือกโกซุกิโกพักอกออกซ้ายให้มาเวสลีย์เวสลีย์ตักโด่งมาอันนั้นบัวแสงโดนเคลียร์ได้โอ้โห ชัยนาทดูดพิชิตหรือเปล่า
ใครครับซูเปอร์ฮีโร่ โอ้โหแล้วไม่ต้องลุ้นเลยครับว่ามันจะข้ามเส้นหรือเปล่าอีกเยอะเลยครับ
โอ้โห
นี่ครับพิชิตครับ
ด้านหลังแฟนบุรีรัมย์เฮไปแล้วครับ <laughs> พิชิตเซฟได้
โอ้โห
โชชิโมจิทะยานไปแล้วครับเปิดวางไปขวาให้ที่ จิตปัญญาซับเข้าซ้ายซ้ายแล้วยิงโอ้โหหลุดกรอบ
อือหือ
อ่ามีตัวขยับมีตัวขยับในตวัดนะครับว่ามาติดพนุวัฒน์ไฟไหลหวดอีกรอบโบสุกิยิงอีกทีหนึ่งติดเซฟ
โอ้โห
ขวางหน้าปากประตูโอ้โหมีสารเซฟได้ครับโอ้โห
บอลมันคลุกคลิกไปคลุกคลิกมาครับในที่สุดก็ได้
ขวาของเวสลีย์ครับ ดูเตะมุมของบุรีรัมย์บุรีรัมย์รอสวนอยู่ครับเปิดมานั้นไม่แม่นเสร็จมนุษย์ชัยใส่หน้าก็รอย้อนเปิดมาทะลุมาถ้าโชว์เล่นกันล้ำนะครับโอ้โห มีแถวสองขยับมาแล้วโอ้โหแต่เจ้าตัวดูมั่นใจว่าเขาไม่ล้ำครับโชว์ โอ้โห
เดี๋ยวต้องดูครับว่าว่าล้ำไม่ล้ำครับ เดี๋ยวต้องดู ดูนะครับ ฟึบ โอ้ยมุมนี้เหลื่อมๆจะไม่ล้ำครับ
ใช่ครับ
โอ้โหถ้าเกิดว่าจากภาพที่ฟรีซไว้เมื่อสักครู่นี้เหลื่อม
สุชาววิ่งมายิงบอลวิ่งสลับนิดหน่อยโอ้โห
โอ้โห
หลุดกรอบโอ้โหเตะมุมครับ เตะมุมเตะมุมรัก แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ <laughs> เกมได้โมบายสเตเดียมบุรีรัมย์เสมอกับชัยนาทฮอร์นบิลศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
ท่ามกลางแฟนบอล หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย กับอีกห้าคนนะครับทำอะไรกันไม่ได้ครับแบ่งกันไปทีมละหนึ่งแต้มแต่ด้านนี้ความรู้สึกคงไม่ต่างจากสามคะแนนแล้วครับสำหรับทางด้านของชัยนาทหยุดสถิติ แพ้รวดมาเจ็ดเกมได้สำเร็จแล้วมาไปได้แต้มที่บุรีรัมย์ซะด้วยครับ
ครับวันนี้หมดเวลาสำหรับการถ่ายทอดสดนะครับคุณประสิทธิ์วิเชียรคุปกับผมธนิต ปนงสาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ